สวัสดีครับผม ตอนนี้นะครับอยู่กับผมนะครับเอนะช่อง Nai A นะ ตอนนี้ผมจะ มาเปิด unbox กล่องนะครับผม อันนี้เป็นการอัดวิดีโอเพื่อยืนยันนะครับว่า ของที่ ผมสั่งมานะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะ ก็อย่างที่เขาบอกกันนะครับว่า ถ้าเราจะเปิด หรือ unbox กล่องที่ส่งมาจากทาง Shopee ก็ดี Lazada ก็ดีนะครับ หรือ การขนส่งนะ เราต้องอัดวิดีโอเอาไว้ อันนี้ผมอัดวิดีโอสดๆให้ดูเลยนะครับผมไม่มีตัดต่อนะครับ คือนี่ให้ดูสภาพกล่องก่อนนะครับผมที่มาส่งผมนะ ดูโคตรยับเยินเลยนะครับ ผมบอกกับทาง ขนส่งไปนะครับว่า เอ้า ทำไมกล่องมันยับเยินขนาดนี้ เขาบอกมานะครับว่าผมมีหน้าที่ส่งอย่างเดียวครับ เพราะทาง ขนส่งหรือทางศูนย์ที่รับสินค้านะครับเขาเป็นคนคัดแยกกล่องแล้วก็จัดการเรื่องกล่อง ผมก็เป็นคนส่งอย่างเดียว แล้วอย่างนี้ผมจะ โทษใครได้นะครับ ถ้าของข้างในมันเสียหายนะครับ คือดูสภาพกล่องสิครับใครเห็นอ่ะก็รู้เลยว่ามันเละมากครับ ดูก็รู้อ่ะแบบว่า ดูสิครับ เนี่ยกล่องมันเหมือนมาโดนทับมาอย่างเงี้ย อ่ะให้ดูเนี่ย โดนทับมาอย่างเงี้ยบี้มาอย่างนี้เลยอ่ะ ให้ผมพูดยังไง อ่ะโอเคเดี๋ยวผมมาเกาะมาแกะกันเลยดีกว่านะครับ แย่จริงๆเลย เคยเจอนะกล่องยับยุยี่แต่มันไม่ขนาดนี้ไง ซึ่งการอัดวิดีโอเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นกล่องแรกเลยมั้งที่แบบว่าผมตั้งใจอัดวิดีโอจริงๆเลยนะ สินค้าแม่ง ข้างในมันเป็นยังไงก็ไม่รู้ใช่ไหม ถ้ามันเป็นพวกเครื่องอิเล็กทรอนิกส์อย่างโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตเนี่ยทำยังไง เนี่ยดูสภาพกล่องดูข้างในสิครับ โอ้โคตรเละเลย แล้วดีนะทาง คนที่ส่งเขายังหุ้ม bubble กันเอาไว้ชั้นหนึ่งแต่ว่าอาจจะบางไปนิดนึงนะครับ ไม่รู้ซะแล้วว่าขนส่ง ที่ส่งมาเนี่ย แย่จริงๆนะครับ เนี่ยดูดิดูขนาดกระดาษบางๆอ่ะเจอแบบว่ากล่องยับขนาดเนี้ยข้างในอ่ะดู ยับมากอ่ะ ผมเชื่อเลยว่า เนี่ยครับ โอเค สภาพกล่องยังดียังสวยเพราะว่าทางขนส่งทางเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาก็ ใส่บับเบิ้ลมาให้สักนิดนึงนะเพื่อมันป้องกัน แต่ก็ยังมีรอยอยู่นะครับเห็นไหมฮะที่มุมขอบเห็นไหม แต่จริงๆอ่ะ มันจะโทษที่เจ้าของที่ส่งมาเขาไม่ได้นะมันต้องโทษที่บริษัทขนส่งที่รับเข้ามาแล้วก็ ขนส่งอ่ะ ดูดิสภาพกล่องแม่งโคตรยูยี่เลย โอ้ เพราะเขาคงคนที่ส่งเขาคงไม่คิดหรอกว่าเขาจะส่งได้แย่ขนาดนี้ ไอ้ที่ผมอัดนี่ไม่ใช่อะไรนะผม อยากระบายจริงๆว่า เนี่ยแหละ ให้รู้ว่า มันก็ยังมีนะ ที่ ขนส่งมา แย่แบบนี้ ผมถึงไม่ค่อยอยากจ่ายแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะโอนไปก่อนนะครับ พอเราจ่ายแบบโอนไปก่อนเนี่ย แม่งของมาเราอยู่ไม่อยู่แม่งก็วางไว้ข้างนอกอ่ะ ผมเลยแบบเอาแบบว่า เก็บเงินปลายทางช่างแม่งอ่ะจะผมจะอยู่ไม่อยู่ก็บอกว่าเดี๋ยววันอื่นเข้ามาส่งแล้วกันนะครับแต่บางที่เขาก็ขนส่งดีนะ เนี่ยครับ เนี่ย ขนาดไอ้ตัวเนี้ย ยังบี้เลยอะตัวของแถมยังบี้เลย แย่จริงๆเลย ขนส่ง โอเคครับก็ไม่มีอะไรครับผมก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยแค่ อยากจะถ่ายสดๆให้ดูเลยว่าของที่ได้รับมาแบบว่ายับยุยี่อย่างเงี้ยแล้วแกะออกมาเนี่ยสภาพจะเป็นยังไง ผลที่สุดก็ พอได้พอรับได้ครับ แต่ว่าก็ อันนี้ก็ต้องโทษบริษัทขนส่งนะ ครับผมอันนี้ก็เป็นแค่ระบายครับยังไงวันนี้ Nai A ขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ